พวกนายเคยสังเกตไหมว่าพืชริมทางที่ดูธรรมดาเนี่ยอาจจะซ่อนคุณค่ามากกว่าที่พวกนายคิด วันนี้ฉันจะพามารู้จักผักโขมหนาม หรือเย่ชื่อเจี้ยน พืชที่หน้าตาคล้ายผักโขมทั่วไป แต่มีหนามแหลมตามซอกใบจนถูกเรียกว่าผักโขมมีหนาม และแม้มันจะเป็นเพียงผักป่าที่ขึ้นง่ายตามพื้นที่รกร้าง แต่ในภูมิปัญญาจีนตอนใต้เนี่ยมันกลับถูกยกให้เป็นพืชสมุนไพรชั้นดี จนได้ฉายาว่าเพื่อนของคนเป็นริดสีดวง เพราะชาวจีนเชื่อว่ารากและลำต้นสีชมพูอมม่วงของมันเนี่ยช่วยบำรุงและถอนพิษได้ จึงนิยมในมณฑลกวางตุ้ง ในฐานะวัตถุดิบทำซุปบำรุงสุขภาพ โดยเขาจะนำรากที่ล้างสะอาดมาหั่นเป็นท่อนต้มรวมกับหมูไม่ติดมันปรุงรสเพียงเล็กน้อย ก็ได้น้ำซุปที่หอมกลมกล่อมและมีสรรพคุณตามความเชื่อท้องถิ่นทำให้ผักโขมริมทางที่หลายคนเนี่ยมองข้ามเนี่ยกลายเป็นสมบัติลับที่ธรรมชาติซ่อนไว้ใกล้ตัวของพวกนายนั่นเองโอ้ my god นี่มันสุดยอดจริงๆ